รู้หรือไม่ คนไทยกว่า1 ใน 56 คนเสี่ยงเป็นพาหะของโรค SMA โดยไม่รู้ตัว นี่คือระเบิดเวลาทางพันธุกรรมที่อาจส่งผลร้ายแรงต่อลูกหลานของคุณ แต่เราจะหยุดมันได้อย่างไร โรคกล้ามเนื้ออ่อนแรง SMA Spinal Muscular Atrophy ไม่ใช่เรื่องไกลตัวอย่างที่คิดแม้จะไม่ค่อยได้ยินชื่อบ่อยนัก แต่เป็นภัยเงียบที่คุกคามชีวิตเด็กๆ อย่างน่าเศร้าโรคนี้ เป็นโรคทางพันธุกรรมที่ทำให้กล้ามเนื้อค่อยๆ อ่อนแรงลงเรื่อยๆ จนกระทั่งเด็กไม่สามารถเคลื่อนไหวหรือแม้แต่หายใจได้เองลองนึกภาพดูสิอนาคตของเด็กคนหนึ่งต้องดับวูบลงเพราะโรคที่ป้องกันได้ ในประเทศไทยพบว่าเด็กประมาณ1 ใน 10,000 คนเกิดมาพร้อมกับโรค SMA ซึ่งถือว่าเป็นอัตราที่สูงพอสมควรและที่น่าตกใจยิ่งกว่าคือ คนไทย1 ใน 56 คนคือพาหะของโรคนี้โดยไม่รู้ตัว แต่เดี๋ยวก่อนคำว่า พาหะ หมายความว่าอะไรกันแน่ พูดง่ายๆคือพวกเขาไม่ได้ป่วยเป็นโรค SMA แต่มี ยีนแฝง ที่สามารถส่งต่อความผิดปกตินี้ไปยังรุ่นลูกได้เหมือนกับการถือระเบิดเวลาไว้ในมือโดยที่ไม่รู้ตัว ถ้าพ่อและแม่ต่างก็เป็นพาหะลูกจะมีโอกาสเป็นโรค SMA สูงถึง 25% หรือ1 ใน 4 เลยทีเดียว ลองจินตนาการถึงความกังวลและความทุกข์ทรมานของพ่อแม่ที่ต้องเผชิญกับความจริงอันโหดร้ายนี้ แต่ตรงนี้แหละที่เริ่มเป็นประเด็นที่ถกเถียงกันบางคนอาจมองว่าการตรวจคัดกรองพาหะก่อนแต่งงานเป็นการเลือกปฏิบัติ หรือละเมิดสิทธิส่วนบุคคล แต่ในอีกมุมหนึ่งมันคือ ความรับผิดชอบ ต่อชีวิตที่กำลังจะเกิดมาหรือไม่ คุณมีความคิดเห็นอย่างไร ผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์กุลทนวิชาจารย์กุมารแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านโรคพันธุกรรมจากคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นแนะนำว่าการตรวจคัดกรองพาหะ SMA สามารถทำได้ง่ายๆด้วยการเจาะเลือดเพื่อตรวจหายีน SMA 1ที่ผิดปกติหากพบว่ามียีนหายไปข้างหนึ่งแสดงว่าเป็นพาหะและควรปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านพันธุศาสตร์เพื่อวางแผนครอบครัวอย่างเหมาะสม การตรวจคัดกรองนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งสำหรับคู่รักที่กำลังวางแผนจะมีบุตรเพราะจะช่วยให้ทราบความเสี่ยงและเตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์ที่ไม่คาดฝันได้ ปัจจุบันโรงพยาบาลขนาดใหญ่หลายแห่งมีศูนย์โรคหายากที่ให้บริการตรวจวินิจฉัยและให้คำปรึกษาเกี่ยวกับโรค SMA เช่นโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ โรงพยาบาลศิริราช โรงพยาบาลรามาธิบดี สถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชชีน โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ โรงพยาบาลศรีนครินทร์จังหวัดขอนแก่น โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ และโรงพยาบาลสงขลานครินทร์ สำหรับครอบครัวที่มีลูกป่วยเป็นโรค SMA การดูแลรักษาเป็นเรื่องที่ท้าทายอย่างยิ่งนอกจากค่าใช้จ่ายในการรักษาที่สูงลิ่วแล้วยังต้องเผชิญกับความเครียดและความกังวลใจอย่างมาก แม้ว่าปัจจุบันจะมีเทคโนโลยีและยารักษาใหม่ๆ ที่ช่วยยืดอายุและชะลออาการของโรคได้ แต่ยังคงมีอุปสรรคสำคัญคือ ราคายาที่แพงเกินเอื้อม และนี่คือส่วนที่คนส่วนใหญ่มองข้ามไปนอกจากค่ายาแล้วยังมีค่าใช้จ่ายอื่นๆ อีกมากมาย เช่นเครื่องช่วยหายใจกายภาพบำบัดโภชนาการพิเศษ ซึ่งเป็นภาระหนักอึ้งสำหรับครอบครัว ดังนั้นกลุ่มผู้ป่วยและครอบครัว SMA Thailand จึงรวมตัวกันเพื่อผลักดันให้ยารักษาโรค SMA เข้าสู่ชุดสิทธิประโยชน์ของรัฐ เพื่อให้ผู้ป่วยทุกคนสามารถเข้าถึงการรักษาได้อย่างเท่าเทียมภายในปี 2568 แต่ตรงนี้แหละที่อาจมีความคิดเห็นแตกต่างกัน บางคนอาจมองว่ารัฐบาลควรให้ความสำคัญกับโรคอื่น ๆ ที่มีผู้ป่วยจำนวนมากกว่า หรือมีผลกระทบต่อเศรษฐกิจมากกว่า คุณคิดว่ารัฐบาลควรจัดสรรงบประมาณเพื่อรักษาโรค SMA อย่างไร พวกเขาไม่ได้ต้องการแค่ยาแต่ต้องการ โอกาส โอกาสที่จะได้ใช้ชีวิตอย่างมีคุณภาพไม่ถูกทอดทิ้งไว้ข้างหลัง คำถามชวนคิด คุณคิดว่าการตรวจคัดกรองพาหะโรคทางพันธุกรรมก่อนแต่งงาน หรือมีบุตรเป็นสิ่งที่ควรทำหรือไม่ เพราะอะไร รัฐบาลควรมีบทบาทอย่างไรในการช่วยเหลือผู้ป่วยโรคหายากเช่นโรค SMA คุณมีข้อเสนอแนะอื่นๆ เกี่ยวกับการดูแลและสนับสนุนผู้ป่วยโรค SMA หรือไม่ ร่วมแสดงความคิดเห็นและแบ่งปันประสบการณ์ของคุณในช่องแสดงความคิดเห็นด้านล่าง เพื่อสร้างความเข้าใจและช่วยเหลือผู้ป่วยโรค SMA ให้มีชีวิตที่ดีขึ้น